สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสุดป่วน Channel กับร้านอาหาร ลืมอ่านก่อนอะ แม่ไม้ชายเลน หาแม่ไม้ ชายเลน และ ไฟฟ้าแรงสูง โอเคนะครับเราเดินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีต้นไม้สวย สวย แล้วก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปก่อนออก เราจะเดินเข้าไปที่ร้านกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำแล้วก็ระวังโค้งระวังลื่นลงไปแล้วก็เป็นทางโค้ง และก็จะมีจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งตรงนู้นนะคะ ตรงนี้นะครับสมชื่อมากชายเลน ต้นชายเลน ทางนี้ก็ต้นชายเลน ทางนี้นะครับก็จะประดับได้สวยมากเลย อันนี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อนอะ ไม่รู้เหรอ และนี่นะคะก็คือร้านอาหาร อยู่
ตรงนี้ได้ปะ
เดี๋ยว ทำอะไร ทำอะไร นี่นะครับก็จะมีชายเลน ชายเลน แล้วก็ชายเลน มีโต๊ะอาหารด้วย เรานั่งกินกันตรงนี้ไหม ไม่เอาเหรอ โอเคครับตรงนี้ก็จะมีเป็น กังหันลม
นี่ดีกว่า
สวยๆงามๆนั่งดีนะ
นั่งนี่ดีกว่า
เรานั่งนี่กัน
ไปตรงนู้นดิตรงนู้นดิ
เดินดีๆนะเดี๋ยวหล่นนะ
โอ้ตรงนี้ยืน
ทำได้ได้เห็นกันค่ะ
ถ้าโดนแกล้งโดนผลักลงไปยืนถึงอยู่
อ่ะฟ้า
เย้
ระวังเติร์หล่นนะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่รออาหารมา ก็เสร็จแล้ว น้องเฟย์หายไปแล้ว ตอนนี้น้องเฟย์เขาได้หายไปแล้ว บ้า ก้า โอเคนะครับทุกคน
ค่ะ เราก็
คือเรากินไม่หมดแล้วนะครับ
จะ
เพราะอาหารอร่อยเกินไป
ดูจาก มันแบบไม่ต้องเดาเลยค่ะดูโต๊ะเสีย
อร่อย
พาไปชมตรงนี้กันเถอะค่ะ เดินตามมา
เราจะเดินไปตรงนี้ นี่ เรา สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้
ไปติดได้ โอเคค่ะงั้นเดินตาม แล้วก็เต้นไปสิ
โอเคนะคะทุกคน ตรงนี้นะครับสามารถเดินไปได้
เดินตามพี่ฟ้าไปนะคะ แต่มันเสียมากเลยเพราะต้อง
ทุกคนครับก็คือตรงนี้สามารถไปได้ ไปมาแล้วรอบนึงแต่ลืมถ่าย ขี้เกียจไปอีกรอบแล้วมันมืด
แล้วมัน
ไม่ไปแล้ว
ก็แค่แท่งเดียวนะคะเพราะเราจะ
มาให้เราจับแล้วก็เดินไปเรื่อย
สวัสดีค่ะ
ๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือของที่เราเอามานะครับ นี่ทุกคนดู นี่ก็คือห้องน้ำ และที่ล็อกมันอยู่ตรงนี้ มาดูทางนี้เลยนะครับ อันนี้ก็มีที่ล็อก สามารถแกล้งเพื่อนได้นะครับ ไปที่นี่ ล็อกไปปุ๊บกลายเป็นห้องปิดตายเลย
หัวเราะเลื่อนมา
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ จากเมื่อกี้นี้เราเห็นห้องน้ำกันนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าจบหรือยังคราวเนี้ยจบจริงแล้ว